สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาปิ้งย่างนะครับ เป็นเตาปิ้งย่างแบบใช้ถ่านนะครับ สำหรับท่านที่ชอบปิกนิกนะครับ ชอบแคมปิ้งนะครับ ชอบเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็พกพาเตาไปปิ้งย่างในสถานที่ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะพอเหมาะพอดีนะครับ พกสะดวกนะครับ เท่ากับกระเป๋าเป้หนึ่งใบเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า ฟังก์ชันการใช้งานมีอะไรบ้างนะครับ มาดูโดยรอบนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับมีหูหิ้วฝั่งนี้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ หูหิ้วฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นรูระบายอากาศนะครับสองจุดนะครับ เปิดขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านจะเห็นเป็นตะแกรงย่างนะครับ ซ้ายและขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ จุดนี้นะครับ ใช้ในการวาง ถ่านนะครับ คือท่านก่อถ่านแล้วก็วางไปในนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับโซนนี้นะครับ เป็นพื้นที่ในการปิ้งย่างนะครับ สมมติว่าท่านต้องการ เผาหรืออบพริกกระเทียมนะครับ หรือหมูก็ได้นะครับ ต้องการห้อยก็ใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่ห้อยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นตะแกรงย่างนะครับ ให้มา2ชั้นนะครับ มาดูชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างนี้นะครับ สำหรับการปิ้งย่างของที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ ให้อยู่ด้านล่างนะครับ และสุกช้าเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบน นี่วางลงไปนะครับด้านบนนะครับ มีหูจับนะครับ ตัวนี้ นะครับด้านบนนะฮะเหมาะสำหรับของที่ปิ้งย่างที่สุกไว เอาออกเร็วเอาออกก่อนนะครับคือด้านบนนะครับ เป็น2ชั้นนะครับ เปิดได้นะครับ แล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ ถ้าต้องการยกออกนี่ฮะ แบบนี้ นะครับ จะมีคานรองรับน้ำหนักอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตะแกรงชั้น1แล้วก็ตะแกรงชั้น2อยู่ตรงนี้ นะครับ วิธีการใช้งานนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยใช้งานเตาไร้ควันนะครับ โมเดลนี้เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับของปี 2025 นะครับต้อนรับตรุษจีนนะครับตัวนี้นะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ก่อถ่านขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็วางถ่านไปตรงนี้นะครับ วางถ่านตรงนี้ ถ้าต้องการให้ถ่านนะครับมอดเร็ว ก็เปิดจุกตรงนี้นะครับ อากาศจะเข้าได้เยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าอยากให้มอดช้านะครับ ก็ไม่ต้องเปิดจุกตรงนี้นะครับ ปิดฝา นะครับ อากาศจะเข้าตามนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับอากาศจะเข้าตามนี้เลยนะครับรอยแยกตรงนี้ นะครับกำลังดีนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อวางถ่านลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ วางตะแกรงชั้นที่1นะครับ ตรงนี้ แล้วก็วางอาหารที่สุกช้าเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับ อาหารที่มีความหนาสุกช้าอยู่ข้างล่างนะครับ ต่อมานะครับ ก็ใช้ตะแกรงชั้นที่2นะครับ ตัวนี้นะครับ วางไปชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับนี่วางด้วยมือเดียวนะครับทุกทีนะไม่สะดวกนะครับโอเคต่อมานะครับเมื่อวางตะแกรงชั้นที่2เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการปิดฝานะครับ แล้วก็รอ15นาทีสุกทั่วถึงเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับสุกหมดบริเวณนี้ไม่มีการไหม้นะครับจะเป็นการอบนะครับ เป็นเตาย่างไร้ควันแบบอบ ต่อมานะครับถ้าท่านที่ต้องการไฟแรงนะครับต้องการไฟแรงนะครับ ไม่สนใจว่ามีควันไม่มีควันนะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ วางถ่านลงไปเลยครับสองข้างครับ แล้วก็ วางตะแกรงไปเลยครับ ย่างเลยครับบนนี้ฮะ มีควันครับแบบนี้นะครับแต่ได้ไฟแรงขึ้นทันทีสุกไวมากแต่ต้องเฝ้านะครับไม่งั้นจะไหม้นะครับ นี่คือวิธีที่2แบบมีควันแต่ถ้าเป็นแบบไร้ควันนะครับวางถ่านฝั่งนี้นะครับวางอาหารฝั่งนี้ นะครับ ท่านที่สนใจสินค้านะครับตัวนี้นะครับโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ ปี 2025 รถต้อนรับตรุษจีนนะครับ สอบถามสั่งซื้อได้นะครับชื่อรุ่นนะครับ charcoal 007นะครับ charcoal 007นะครับตัวนี้ นะครับสอบถามและสั่งซื้อบอกว่าต้องการรุ่นนี้นะครับ charcoal 007นะครับ จะได้โมเดลนี้ไป นะครับ สีสันนะครับที่ร้านทำไว้2สีนะครับสีดำกับสีบรอนซ์ตัวนี้นะครับ สีดำกับสีบรอนซ์นะครับ ก็พกพาสะดวกนะครับติดรถสบาย นะครับ ท่านที่ต้องการเพิ่มขาตั้งก็ได้นะครับเพิ่มขาตั้งข้างล่างก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับต่อขาเข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยดีไซน์มาเพื่อวางบนโต๊ะนะครับถอดขาก็จะวางบนโต๊ะได้นะครับ ท่านที่มีโต๊ะสูงประมาณ60เซนติเมตรนะครับหรือ70เซนจะวางบนโต๊ะได้พอดีนะครับ ความร้อนจะไม่ลงที่พื้นนะครับจะมี ground clearance ข้างล่างเห็นไหม ตัวนี้นะครับ ประมาณ1นิ้วนะครับ ไม่ถึงพื้นนะครับไม่ร้อนตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยปิ้งย่างบนกระเบื้องปิ้งย่างบนไม้บนเหล็กข้างล่างไม่ร้อนนะครับเพราะความร้อนจะลงไปตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับจะลงไปผิวล่างสุดนะครับความร้อนจะลงไปผิวล่างสุดแค่บริเวณนี้เท่านั้น นะครับ ท่านที่สนใจสินค้านะครับ add ไลน์ที่เบอร์088นะครับ609 8838นะครับ088 609 8838นะครับเป็นงาน DIY นะครับ จะไม่สวยเป๊ะ 100% แบบโรงงานนะครับเป็นงาน DIY นะครับ เป็นงานไทยประดิษฐ์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สายปิ้งย่างสายแคมปิ้งนะครับพบปะเพื่อนฝูง drink meeting นะครับแบบนี้เหมาะมากนะครับ แนะนำเลยนะครับรุ่นนี้สะดวกมากมาพร้อมฟังก์ชันเต็มรูปแบบนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ